รีมิกซ์คลิป reels ทำยังไง หลายคนยังสงสัยกันอยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เพจสร้างเงินในอากาศจะพาเพื่อนๆไปทำกันจ้า ตามมาเลยค่ะ
เจ้านี่ใช่ไหมคะที่ทำยังไงก็ไม่ผ่านสักที ง่ายนิดเดียวเองค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆกดไปที่หน้าโปรไฟล์ของตัวเองนะคะ แล้วกดเข้าไปที่คลิป reels ค่ะ เลือกคลิปไหนก็ได้ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เพจสร้างเงินในอากาศขอเลือกคลิปนี้แล้วกันค่ะ จากนั้นเพื่อนๆกดไปที่จุด สาม จุดด้านล่างเลยนะคะ มันจะขึ้นว่ารีมิกซ์คลิป reels ของคุณ เพื่อนๆกดเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไอ้ปุ่มสีแดงๆตรงกลางไหมคะ กดเลยจ้า เห็นไหมคะว่าหน้าเพื่อนๆจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เพื่อนๆจะทำอะไรก็ได้จะ acting อะไรก็ได้ค่ะ แนะนำให้เพื่อนๆรีมิกซ์คลิปจนจบนะคะ acting ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคลิปมันก็จะตัดไปเองค่ะ นี่ค่ะจบคลิปแล้วคลิปตัดขึ้นมาหน้านี้แล้วค่ะ กดถัดไปได้เลยจ้า จากนั้นให้เพื่อนๆเขียนคำอธิบายคลิปสักเล็กน้อยค่ะ อย่าลืมใส่แฮชแท็กกันด้วยนะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆกดแชร์เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูหน้าเพจกันค่ะ ว่าคลิปรีมิกซ์ของเรามาหรือยัง มาแล้วค่ะ คลิปรีมิกซ์ของเรามันก็จะกลายเป็นคลิป reels คลิปหนึ่งนั่นเองค่ะเพื่อนๆ เข้าไปเช็คใน dashboard กันต่อเลยดีกว่าค่ะ กดเข้าไปดูที่รับความสำเร็จในคลิป reels ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่านักรีมิกซ์ของเราขึ้นแล้ว หากเพื่อนๆชอบคลิปที่ดีมีประโยชน์แบบนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ